สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะอ่ะสวัสดีแม่ลูก สวัสดีทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เฮานี่พี่น้องได้เมนู มื้อนี้บ่แม่นเมนูปลาบ่แม่นเมนูดงเด้อพี่น้อง
เมนูทะเล
ตำทะเลจ้า
<laughs> ครับ สวัสดีครับ
อัน บ่แม่นหยังเด้อค่ะ อันมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะเพิ่น
แม่น
ใจดีเพิ่นจัดให้ กะ จัดให้หลายกว่านี้อยู่ดอกเนาะนี่เฮาก็มีอย่างกุ้ง
แม่นแต่แบ่งใบครับพี่น้องมันหลายอย่างกินบ่หมด
มี ปลาหมึกแมนค่ะเฮาก็ย่านกินบ่หมดเฮาก็เลย
นี่ครับ
อันนี้ไว้เนาะแบ่งไว้กินมื้อใหม่นำค่ะ นี่ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากสหรัฐอเมริกาเด้อจ้ะ ที่ ส่งเงินให้ มาซื้อกุ้ง
ไปซื้อ ครับ
ซื้อเมเฮ็ดได้เฮ็ดเมนูแซ่บๆกินกับลูกกับเต้าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็
เอาแซม
มากินตำส้มค่ะ พี่น้อง บ่ได้มีหยังหลายมีเมนูน่าอร่อยมา
แม่น
ตำเอง
ด้นๆมีเทือครับพี่น้อง
แม่นจ้ะตำเองกินเองมาเบิ่ง
เอาขับปุ่น
เป็นตาแซ่บบ่
นะขับปุ่น
แต่กินกับข้าวปุ้นเนาะค่ะจำแจ่วบัดนี้ก็สิกิน ครอบครัวล่ะค่ะ คลิปนี้ก็สิบ่ยาวปานใดเนาะพี่น้องก็สิมากินอ่างน้อยๆแน่ๆเอาแม่เพิ่นก็ไปอยู่กับหลานเนาะเดี๋ยวก็ออกมาแล้วเดี๋ยวแม่มากินน้ำค่ะ
แม่น เอาแกะเลย แม่น ร้านหน่อยก็บ่สบายครับพี่น้องลูกบ่สบายช่วงนี้ครับ
จ้าแม่นลูกก็บ่สบายค่ะเป็นมือปากเท้าเปื่อยเนาะไปโรงเรียนติดมาจากโรงเรียนค่ะช่วงนี้ระบาดก็ระวังลูกหลานแน่เด้อค่ะพี่น้อง
แม่น ไปสองเทื่อก็ อันนี้สองเทื่อครับพี่น้องโรงเรียน
ไปมากระตินมาอ่ามาค่ะพี่น้องมากินน้ำกัน พี่น้องสุภูสุคนค่ะมาแสบๆน้ำกันค่ะ ลง
ป่วยบ่ได้ยาบ่ได้ไปทำ
กินกันเนาะเดี๋ยวดูออกมาแล้ว
แม่น
เดี๋ยวยาย
นั่นลูกครับ นี่ลูกลูกชายฮะ
ยายก็ออกมากับแม่เฒ่า
ป้ากับลุงมาแล้วเอาเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีคร
เพิ่นมาเบิงหลาน
ับสวัสดีครับเพิ่นมาเมืองหลานครับบ่สบายไปยามใดก็
จ้า ที่เขามายังเนาะมาแจมน้ำกันจ้า
อันนี้มาครับ กินข้าวนะกัน
อะไรกินหยังลูก
บ่แม่นกินข้าวดอกกินอาหารทะเลนำกันไปครับ
กิน ตำทะเลจ้าแซ่บๆ
มาลุง
ไปแก่
มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันแม่เฒ่าไปใส่ล่ะ
แม่น
หายจากอันหนึงกับอันเป็นอันหนึง
แถวเขาขวดเดี๋ยวขออนุญาตตั้งวงค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศยามแรงๆให้
แม่น แม่นไป
เบิ่งเนาะ
กินน้ำกันครับพี่น้องแซ่บๆครับ
จ้า
โอกาสนี้ไม่มี <laughs> บ่บ่เคยมีแบบอันนี้
อันเจสิว่าบ่เคยมีมีอยู่
มีแต่ข้าวปลา โดนๆแม่นหลายแต่ข้าวปลา
โดนโดนเถื่อ หลังจากนี้ก็สิอาจสิมีดูๆแน่ล่ะค่ะพี่น้อง
<laughs> แม่น
เมนูมา แต่ว่าสิบ่แม่นเมนูนี้เนาะเมนูนี้โดนโดนเถื่อ
แม่น
ปีหนึ่งเดือนหนึ่งก็ว่าได้ มาค่ะมาแซ่บๆแล้วกันค่ะพี่น้อง เอ้าเดี๋ยวนี่ก็ได้เดี๋ยวค่อย ก็ป่า
ขอบคุณ
มาเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ
อืม
ผู้แม่ก็กินเขาแล้วเนาะเพราะว่าเฮามัน
เออ ลุงเบียร์กินข้าวแล้วกินบ่ลง
อยากเด็กแน่ อืมเขาต่อยเธอละหน่อย
นี่ครับ
อืม
อืม
เคยแข่งเลย
ยัง ให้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 มอง
ฮะมอนเขาไปในครัว
มันไปหากับไผ
อร่อย
อืม
คนเดียว
นี่ขนม
นานๆจะมีที
อืมอืม
ช่วงนี้ดูแล
เบิ่งเถอะ
อืมพี่ครับ
ช่วงนี้ดูแลลูก
จอบ
ว้
ก่อน
อะไรอุ้ย
า แต่แสบของแท้
อืมเขามัก
ช่วงนี้ดูแลลูกก่อนครับลูกบ่สบาย
อืมจ้ะ กับเขาป้าแน่ อันนี้แน่
ที่บ้านที่บ้านของเขาบอก
มาจิ้มหน่อยๆ
อืมว่าเป็นหยังดอกละมาเถอะละหน่อย
ให้เวลากับครอบครัวนำครับพี่น้อง
เบิ่งเสือ
เดี๋ยว
อืมพอ จิ้ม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 
อืม
ไป
เสียบเสียบ
นี่ใจดีพี่น้อง
อืมถือเก่งมาทุกคน
เนาะ
อืม
อืมก็มืออ่ะ
แล้วเด็กอันนี้
โอ้ย อืม
ยูทูบกินอะไรเนาะ
อืมแม่น ป้าจะ คุณนี่มาสดเลย
อัพเป็นที่เป็นตะเสียบเลยวะ
ตลาดสดเสา
ที่ตอนน้ำลายเตะด้วยอัพกินเดี๋ยว
อืมเนาะ
กินข้าวกันหยัง
เขาก็ตอบว่า
เขาก็ปนกับปลาถั่ว
เหมือนหยัง
มาแล้ว
เนี่ย
ว่าสิไปเอามากิน
<laughs>
กับอีหยังอ่ะ กับ
อืม
ปลาหมึกอันนี้ปลาหมึกแห้งทอด
อื
มึงไง
ม
งงมาก
อืมพี่หัวก็ไม่ปลาหมึกแห้งทอดแล้วเดี๋ยวไปจอบมาก่อน
แล้วมากินเลย
ก็เรียนอยู่ไหนเลย
เอิญมาเนาะ
อืม กินปลาไหนกัน
เอาไปอีกเลย
ปลาหน่อยปลาหลอกจ้องอีก
ป้าหน่อย
เห็นมาเอาไป
ดิ
เจ้าไม่เหรอ
ป้าหน่อยคือจะป้าหน่อยไม่เห็นลองจะขีดนะ
ป้าหน่อยคือถึงมาปีใหม่
อืมหวานดี
ป้าหน่อยจะปีไหม
อืม
อืม
อ๋อปีใหม่ตอนไหน
ป้าก็เขาอ่ะถือมา
ปลาหน่อย
เอาเสียกินเด้ตัวหน่อยๆนั่น
ปลาหน่อย
ป้าหน่อยไหม
โอ้โหป้าต้นน่ะนะโอ้
ปลาตัวหน่อยจ้า
ตัวป้า
หน่อย
เออ
แห้ง
แล้วใหม่ว่างั้น
ป้า
บ่แม่นปลาหน่อย
มันเป็นป้านั่นไหม
ปลาตัวเล็ก
ป้าแหง
ป้าแห้ง
ป้าแหงหางแดง
พัดกินดี
ป้าแก้วป้าเนาะ
เขียดอีก็อีอันนั้นแล้ววะ
เจ๊
ก็เอิ่นว่าเขียดอีแอ
อ่าเขาเอิ้นเจ๊เอ๋เขาถือต่อเทียงกับมันเลย
เคียงกันอยู่
ป้าบ้านเฮาเอิ้นผีตัวเนาะ
อืมเจ๊เอ๋
อืมเอ๋
เขียนอีเอ
อีแอ
บางบางหม่องเขาก็เอิ้นจังซั่นดีว่ะ
เจ๊เอ๋ตัวพอสนะเจ๊ต่อเจ๊เอ๋
อ่ะจำได้
เขาเห็นในอันนี้เขาว่าเขียดอีแอ
นะครับเจ๊เอ๋
เขียดอีแอเขียดอีตอ
เนี่ยมา
เนี่ยบอกเขายืนบังงัดกินแล้วบอกอิ่ม
นี่แม่
มาเอาเอาผงมากินนะตัวนึง
ก็จะตอบตัวเนาะ
บอสต็อปกับโบเป็นอยู่เนาะเมย์อยู่ไทย
นี่มันจะเล่นนั่น
เออเอาบ่
ดึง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 
มีซุปมาแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมกัน
เมดแล้วแสบคักเต็มพระถาดแป้นกีดี
ตำทำซ้ำถาด
อืม
ตำผาถาด
ทะเลผาถาด
นั่น
ตั้มบ่ได้ใส่บะฮุงบ่ได้ใส่อีหยังในพี่น้องตั้มซื่อๆนี่
ตำใส่ครก
วันหลังเอาตำแซลมอนเด้ออัด
กินกับข้าวปุ้น
ตำมือซื้อเลยต้องตำแต่
แซลมอนบ่
แซลมอนบ่มีเลยนะจ๊ะ
หมกไป
อัดแซลมอนบ่เป็นเป็นบ่
จะมันกินหมกเป็นครับ
มันขาว เออพี่เออพี่กินหมูเป็น เนาะเขาตำแซลมอนแล้วเขากินอะไรเนาะ
มันนุ่มๆอัน
เขาก็ยำกินเลยว่ะ
นักกระยำ
มันเป็นเหลือตรง
เอ๊ะที่มันสิแล้วเขาก่อน
บ่แล้วแล้ว
ได้
เขาอยู่บ่
เขาก็ยังบ่
เมื่อละค่ะพี่น้อง
ที่เขาก็ยังบ่
แซ่บคัก
กินทำนี้
เมื่อถาดเลย
กินบ่ ขาดยังอยู่
กูเนี่ยก็ไปกินน้ำล่ะ
นี่ก็ออกไปแล้ว
อืมอืม
ค่ะพี่น้อง อิ่มล่ะบ่ได้อิ่มดอก <laughs> มันเหมิด <laughs> อ่ากะยุ่มยำยุ่มยำจังสี่ล่ะค่ะคันหลายหลายกะย่านกินบ่เหมิดเนาะกะแซ่บนี่แป้นล่ะ ตัวนี้ก็สิอีกบ่ดนดอกค่ะ
อืมอืม ก่อน
ฮะลาไปก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ตำทะเลแซ่บๆตำอย่างทะเลค่ะ ผู้ใดล่ะ
อ่า
<laughs> สำหรับคลิปนี้ค่ะ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะ
หาเอือเลย
ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์อีกอย่างหนึ่งลืมบ่ได้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
เอาประกอบกับพี่อัด
ที่เป็นเจ้าภาพเลี้ยงเมนูตำทะเล อาหารทะเลให้เฮาในมื้อนี้เนาะค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆปังๆเฮ็ดอีหยังกะให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้ขาขายก็ให้ร่ำรวยเนาะค่ะให้เฮงๆปังๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะสำหรับมื้อนี้
ว้าว
ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ